ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะครับ วันนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะ เนื่องจากติดงานนิดนึง วันนี้ผมก็จะมาเปิดตู้เคมปาจิ โดยที่ผมจะมีเพชรทั้งหมด 2,900 ฮะ นั่นก็คือเกือบ 15 step ได้ เคมปาจิทั้ง 3 ตัวครับ ทั้ง 3 ตัวนี้มีอะไรดีเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตพูดตัวหลังตู้ก่อนแล้วกันนะ ผมจะพูดคร่าวๆนะ เนื่องจากผมเคยทำคลิปทำอะไรไว้ แล้ว เลย <coughs> หลังตู้ครับ <coughs> ชูเฮม่วงตัวนี้แรงมาก แรงครับ skill แรง มี ability ที่ดีครับ มีโอกาสบล็อกถ้าโจมตีสีแดง ไร้ผล 100% ฮิคุเนะแดง ตัวพวกนี้มาจาก นิยายครับ ในเนื้อเรื่องของ โทคินาดะ นะ ตัวพวกนี้ก็เก่งฮะ เก่ง ถามว่าเอาไปทำอะไรก็น่าจะหลักๆ น่าจะหอคอยหรือไม่ก็ดันกิล ธรรมดานะสำหรับตัวพวกนี้ในตู้ อารุระส้ม ตัวนี้ก็เคยแรงมาก่อนครับ ตอนนี้ก็ยังพอได้อยู่ไม่ได้เก๋มาก เนลแดง ตัวนี้ใช้ดันกิลฮะ ปัจจุบันก็น่าจะพอใช้ได้ แต่ถ้ามีตัวที่ดีกว่าก็แนะนำให้เล่นตัวที่ดีกว่า โซมาลีเขียว ตัวนี้ธรรมดาครับ พอเล่นได้ แค่นั้น นอยโทล่าส้มครับ ตัวนี้โหด เคยไป top PVP มาก่อน แต่ตอนนี้ตกไปแล้ว ถ้าจะเอาไป PVP แนะนำให้เป็น 3/5 3/5 หรือไม่ก็ 5/5 ไปเลย น่าจะโอเคกว่า แล้วก็มีลิงก์ที่ดีครับ นั่นก็คือ ลดความเสียหายที่ได้รับ 16% ต่อไปเรามาดูตัวหน้าตู้ครับ เคมปจิแดง ตัวนี้แรงมาก เป็น top ของสีแดง ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็น top 1ไหม อาจจะโดนปู่แซงไปแล้ว แต่ว่า ก็ต้องอยู่ในอันดับต้นๆแหละ 1 2 3 อะไรประมาณนี้แหละ เป็นสาย SP ครับ ตีไกล SP สูงถึง 852 ค่อนข้างแรง ผู้สังหารยมทูต แรงมากนะ ลดเวลาสถานะอ่อนแรง 100% ด้วยตัวนี้ ค่อนข้างดี สะท้อนสถานะและฟื้นฟู เล่นออนไลน์ก็แรง แรงขึ้นนะ เล่นธรรมดา เพิ่มความแรงบวก10ออนไลน์บวก30ยังเป็น top อยู่ฮะ แล้วก็อาซาชิโร่ตัวนี้ก็หลักๆน่าจะใช้ดันกิว ใช้ดันกิวได้ดีเลย เป็นตัวที่แรงมี ที่พิเศษก็คือ Counter Attack แล้วก็ พลังกดดันวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ เป็นสาย PVE เหมือนกัน ตัวนี้เป็นสาย PVP ครับ เป็น top ของ PVP ในตอนนี้เลย <coughs> ตัวหลักๆของ PVP ในตอนนี้มีไม่กี่ตัวนะ ก็คือตัวนี้ เข็มส้ม ปูม่วง สกิชิมะฟ้า แล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาจูฮาบัตนะ หลักๆนะ ถ้ามีตัวพวกนี้โหดเลย ไม่ต้องไป แต่งเสริมเติมแต่งอะไรมาก โหดจริง ability หลักๆที่ทำให้เขาดูดีนั่นก็คือ เลือดเหลือครึ่งหลอดครับ ความเสียหายถ้าโจมตีจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับด้วย โอ้ ปากเป็นแผลครับ เจ็บปากมาก เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับ ใน step ที่1นี้ กาชานี้ก็เป็นกาชาใหม่ แต่ก็ไม่ใหม่นะ เป็นกาชาอีก เอ้ย เป็น ID นี้เป็น ID ใหม่ แต่ก็ไม่ถึงกับใหม่ เป็น ID สำรอง ใหม่กว่า ID หลัก แต่มันก็ไม่ใหม่แหละ นะครับ เรามาดูกันใน step ที่1ฮะ ต้องใช้พลังแห่งโมทนาสาธุละ อันนี้ step ที่1ผีเสื้อเป็นตัวเดียว กับแสงสีทอง กดไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หายใจหนึ่งทีครับ step ที่2ครับ ผีเสื้อ3ตัวต้องมีลุ้นฮะ นั่นไงครับ ฉันขอปฏิเสธ พวกประสิทธิ์ประสร้อยที่ข้าบทขยี้มา โอเค เพราะว่า ID เนี้ยมันไม่มีตัว PVP เลย การที่จะได้นอยโทล่าอันนี้มาก็ไม่ได้แย่ ถึงแม้ว่ามันจะตกอันดับไปแล้ว แต่ก็ มันก็น่าจะพอเล่นได้ในระดับหนึ่ง ใช้ไปก่อนชั่วคราวครับ จนกว่าจะได้ตัวใหม่ๆ แล้วบอกเลย ID ใหม่ๆ ID เทพๆแบบเปิดยากมาก อ่าฮะ step 2ได้มา1นอยโทล่าหน้าตู้ เอ้ย หลังตู้ step 3 ฉันเลือกนาย ผีเสื้อหนึ่งตัว
俺を舐めた目で見やがる。
ผีเสื้อหนึ่งตัวก็ดีนะไม่ต้องลุ้นอะไรกันมากมาย step ที่4ครับ ผีเสื้อ2ตัว ลุ้น
アランカル
ไม่ครับไม่ นี่ D-ROYSER จะเค็มหรือนี่ <coughs> เราไปลุ้นกันใน step ที่5ครับ เค็มเขียวก็ได้เค็มแดงก็ได้ หรือจะเป็นเค็มฟ้าก็ได้ แต่หลักๆผมอยากได้เค็มแดงกับเค็มเขียว
11番隊隊長、荒木健八だ。
อันนี้เป็นสาราคิเคมปาจิครับ สวยหรูครับ แต่ผมก็มีปู่ไฟแล้วด้วยเสียไอดีเนี้ย แต่เอามาสะสมไว้มันก็ไม่ได้แย่หรอกมันก็เล่นแบบคนละ killer คนละแบบกัน โอเคตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวครับ ไม่เป็นไรครับเราไปลุ้นต่อกันใน step ที่6ครับ ไม่ต้องลุ้นเยอะครับผีเสื้อหนึ่งตัว ต่อไปเป็น step ที่7ฮะ7กดข้ามโอ้โหยาวๆเลยครับสำหรับกาชานี้ใครดวงดีเอามาขิงกันหน่อยนะฮะ step ที่8ครับ สักทีนะ จัดไป
挽回龍門
ริมอนโฮสกิมารุ โอ้โห ไม่ใช่ตัวใหม่ซะด้วยอ่ะ ตัวเดียวเหรอ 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 ตัวเดียวครับ ไปดูที่ step ที่9เลยครับ ไม่มีครับ ก็ต้องเป็น การันตีเหมือนเดิมใน step ที่10เปิดในระดับนี้ผมว่าจะเกลือไหมก็ไม่ถึงกับเกลือหรอกครับ มันก็แค่ พอดีพอดูได้นะ บางคนเปิด5 step ได้แค่การันตีเท่านั้นนะ
死神はただ世界のために回る歯車であればいい。
อันนี้ อ๋อซาชิโร่ดีมากเลย แต่ผมอยากได้เข็มเขียว จะได้ไหมเนี่ย บางคนเปิด10 step ได้แค่ step การันตีที่5กับ10นะ บางคนก็โคตรเกลือเลย
俺はお前を殺しに来たんじゃねえ。
ตัวนี้
止めに来たんだ。
เนี่ยฮะ ชูเฮ จำคำพูดของที่มันพูดกับฮิคุเนะได้ ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับภาคของ โทคินาดะนะครับ ก็ไปเล่นเนื้อเรื่องได้ เล่นในโหมดเนื้อเรื่องนะ ในภาคพิเศษหรือเปล่า หลังๆหน่อยอ่ะ ประมาณตอนที่10ภาคที่10กว่าๆหรือว่า15 16อะไรประมาณนี้ผมจำไม่ได้ละ แต่มันจะมีฉากที่คุยกันค่อนข้างเยอะครับ ผมก็เล่นไปอ่านไปพอจะแบบพอทราบได้บ้าง ต่อไปเป็น step ที่11ครับ ผีเสื้อ3ตัว กับรุ้ง
皆さんを今すぐ皆殺しにクラスのお返しですから。はい。
นะฮิโคเนะมาฮะ ฮิโคเนะ กาชานี้ก็โอเคนะ หลังตู้ไม่ได้แย่เกิน แต่ว่าประโยชน์ใช้สอยมันอาจจะน้อยหน่อย แต่คือหลักๆหลังตู้ยังเล่นได้อยู่ แล้วก็ แรงพอสมควร ต่อไปเป็น step ที่12ครับ ผีเสื้อ3ตัวแล้วก็ลุงอีกแล้ว
ケンパチの名前を受け継いだ以上、
เข็มเขียวนี่
俺はここで待ってなきゃいけないのさ。
ครบเลยครับ หน้าตู้3ตัว
俺はお前を殺しに来たんじゃねえ。
ชูเฮอีกแล้ว เปิดช่องได้ครับ ค่อนข้างโอเค เหลือแค่ 400 เมตรครับ step นี้ 250 เท่ากับว่าผมจะเหลือแค่ 150 เอง กาชานี้เปิดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมลองไปดูเศษที่ว่าจะสามารถเปิดกาชาอันไหนได้อีก ในจำนวน 150 ไม่ได้แล้วครับ ไปสรุปกันครับว่าเราได้ตัวอะไรบ้าง เข็มแดงครับ เข็มฟ้าครับ เข็มเขียวครับ ชูเฮ2ตัว เฮคุเนะ1ตัว นอยโทล่า1ตัว แล้วก็มีอิคาคุตัวเก่า1ตัว ก็คุ้มนะ คุ้มจัด เดี๋ยวผมขอดู 150 step ที่2ของกาชาพันปี 150 step แรกของ อุนเคียวรา ให้เลือกผมเลือกพันปีแล้วกัน step แรกผมเปิดได้ปูซะด้วยสิ โมทนาสาธุ สักหน่อย โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เราจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีไม่เกลือนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ